พี่วุฒิพี่วุฒิพี่วุฒิ โอ้ยโทษพี่ขอโทษขอโทษโทษ
โอ้ยทำอะไรของมึงวะ
เนี่ยผมซื้อแพ็กเกจ 3G ใหม่พี่ รับรองเน็ตฉิวแน่นอนพี่เฮ้ย
ว่าแพ็คพี่หมอนน่ะเร็วกว่าเน็ตมึงว่ะ
ฉันให้แกไปส่งของไม่ได้ให้ไปซื้อของ และเนี่ยไอ้ยอมไปไหนเนี่ย
มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา ใจเย็นก่อนพี่ผมมีของมาฝาก เอาไปอมกันพี่จะได้ใจเย็นๆ ของพี่โอ๊ต เดี๋ยวก่อนพี่ใจเย็นๆยังมีอีกชิ้นหนึ่ง ของพี่วอ ใจเย็นๆสิพี่ยังมีอีกผมซื้อมาให้พี่ด้วย แม่ ลืมซื้อหมากกับภูมาให้พี่เขา ลองเล่นนิดเดียวพี่เล่นซะแรงเลยส่วนตัวด้วยปะเนี่ย พี่งานของผมนะครับอันนี้เลย
โทษครับพี่หมอนครับที่มาช้าเปิดเบรกผม
เมื่อกี้กูจุกเลยโดน
รถผมเสียครับ ผมก็เลยค่อยๆขับมาครับพี่หมอนครับ
เต็มที่
โอ้
ผู้ชายมาต่อเป็นเรื่อง
อะไรที่คิดว่าปลอดภัยน้องต่อก็ทำมาเลยจ้ะพี่หมอนกลัวเป็นไม้
เนี่ย เนี่ยนี่
เดี๋ยว
ขอโทษค่ะพี่ คือหนูมาสมัครงานค่ะ
โอ้ยเจ็บตาจังเลยครับ
เป็นไรโยม
ก็ความสวยของน้องเขาพี่เตะตาผมเลย พี่หมอตบตาผมไหมอ่ะ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสวยตกตาแก
ว่าเวง น้องครับ
พี่ผม
ถ้าชื่อน้องหายจากพจนานุกรมไทยไปเนี่ยอย่าตกใจนะครับ
ทำไมอะคะ
ก็เพราะชื่อน้องครับย้ายมาอยู่ในใจพี่แล้วครับ
เฮ้ยโอ๊ตถ้าชื่อแกหายไปจากพจนานุกรมอ่ะแกไม่ต้องตกใจด้วย
ทำไมครับพี่หมอนหายไปอยู่ในใจใครอะครับ
ก็หายไปอยู่ที่ปลายหลุมศพแกไงเล่า
ตกลงพี่จะรับหนูเข้าทำงานไหมคะ
คงไม่ได้รับน้องช่วงนี้ พนักงานเราเต็มอ่ะ
รับก็แล้วครับพี่หมอน ถือว่าช่วยส่งเสริมบริษัทของเรานะครับพี่
นั่นสิครับ
ไม่
พี่หมอนครับ ผมว่าช่วยรับน้องเขาไว้เถอะครับ นึกว่าช่วยส่งเสริมให้กับบริษัทของเรา
ก็ได้จ้าที่ช่วยเราต่อจ้า
ขอบคุณค่ะพี่หมอน
เอานี้ทุกคน วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอก วันนี้เราไปกินฉลองปีใหม่ที่บ้านผมกันทุกคน
ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะน้องภูมิใจ ดูซิพี่ทิพย์ซื้ออะไรมา เรามาจัดของขวัญปีใหม่กันดีกว่าค่ะน้องภูมิใจค่ะ มาเร็วมาเร็ว
ดีจังเลยค่ะพี่ทิพย์กำลังรออาหารอยู่พอดีเลย
เอาไปเลยนะคะ ใจ จัดให้ดีเลยนะคะน้องภูมิใจ
เมื่อไหรจะเริ่มเดินสักทีเนี่ย พี่ทิพย์อยากเดินก็เดินให้พอใจเลยนะคะ
น้องภูมิใจอยากเห็นพี่ทิพย์เดินให้ดูจริงๆเหรอคะ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่ทิพย์เดินให้ดูนะคะ
พอแล้วค่ะพี่ทิพย์ เกลียดจังเลย
น้องทิพย์ค่ะน้องใจค่ะพี่มีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
มีอะไรเหรอคะพี่ก๊อฟ
พี่มีเรื่องจะปรึกษาค่ะญาติพี่ที่ต่างจังหวัดโทรมา ลูกเขามีลูกสาวสองคนลูกสาวคนโตเนี่ยเขามีสามีเป็นหมอ ส่วนลูกสาวคนเล็กก็มีสามีเป็นหมอเหมือนกันค่ะ
ลูกสาวคนโตสามีเป็นหมอคนเล็กเป็นหมอ ก็ดีแล้วนี่คะลูกสาวสองคนมีสามีเป็นหมอก็ดีแล้วนี่คะพี่ก๊อฟ
มันจะดีได้ยังไงคะลูกสาวสองคนเนี่ยมีผัวคนเดียวกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะทุกคน
เจมินมา เจมินเชิญนั่งค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณน้อง
น้องภูมิใจค่ะ ไม่รู้ชาติที่แล้วพี่ทำอะไรกับยีราฟไว้นะคะ ชาตินี้เจอยีราฟอยู่เรื่อยเลยค่ะ
ว่าใครเหรอคะว่าใครเหรอคะคุณน้องใครเหรอคะ
ก็เจ๊นั่นแหละ
เจ๊ก็เหมือนกันนะคะ ชาติที่แล้วไม่รู้ทำบุญด้วยกุ้งบัญชีเยอะไปหรือเปล่า ชาตินี้ก็จะหนีชีไม่พ้นสักที
มวยคู่นี้ช่างถูกคู่กันเหลือเกิน ระหว่างชีไวทอง กับยีราฟไวดึก ในศึกฟันปลอมปะทะฟันปลอม เฮ้ยมีแมว
หมา
สวัสดีปีใหม่ครับออดออด
สวัสดีครับทุกคน โอ้ย โยมไม่รอผมเลย
โอ้โหรถติดเปล่าวะ สวัสดีปีใหม่ทุกคน อ้าวแล้วไอพี่วุฒิไปไหนเนี่ย
ผมเห็นมันตามมานะพี่ไม่รู้ไปไหน
อ้าว
เฮ้ยผมก็ไม่เห็นเหมือนกันนะพี่
อยู่นี่ครับพี่น้องครับโอ๊ตอยู่นี่ครับสวัสดีครับพี่น้อง
เฮ้ย
อะไรกันวะ
อุ้ยลืมหมอได้ไงคะทุกคน
ไหนครับพี่น้องครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเจ๊หมอนมีแขกพิเศษมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักมาจากประเทศญี่ปุ่น
ผู้หญิงผู้ชายพี่
อ๋อต้องเป็นผู้ชายสิคะ
โอ้โหไอ้สกีก๊อฟมาเลย ก๊อฟ
เดี๋ยวพี่หมอนแนะนำก่อนชื่อคุณป้อมสังค่ะ เชิญคุณป้อมสังนะคะ
ก็มองว่าโอเคกินเด็กก็
พี่วุฒิ
ครับพี่น้องครับ
พี่ว่าบริษัทเราจะไปรอดป่าวะพี่
ยังไงครับพี่
ดูดิแม่งขนาดเข็มขัดยังไม่มีใส่เลยพี่ ไม่ต้องห่วงไอ้วุฒิมันฟังภาษาไทยเราไม่รู้เรื่อง
พี่น้องครับแต่ผมฟังมันฟังออกครับ มันทำตาปิบๆเลยครับ
อะโดพูดอะไรกันอยู่แล้วครับเอาพวกเราจน
สวยไหมนะพวกเรา
เพราะว่าไงครับพี่น้องครับ
ผมบอกแล้วว่ามันฟังเรารู้เรื่องพี่
มันบอกว่าตอนไหน
โอ้ย เอาพวกเรามาฉลองปีใหม่กันนะครับกันไป
อ้าวในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของบริษัท ในช่วงที่พี่หมอนไม่อยู่ พวกเราสนุกกันทุกคน เอาชน
คนฉันจะไล่ออกให้หมดเลย
อ่ะทุกคนในเถนะ
ฐานะ
สม
มติ
หมายความว่า
หมายความว่า
ถูกแล้ว ในฐานะที่ผมเป็นลูกค้าที่ผมมีอะไรอยากจะบอกว่า คนเอาตังค์นั่งอยู่หัวโต๊ะ
คนหัวโต๊ะเป็นคนออกตังค์ คนหัวโต๊ะเป็นคนออกตังค์ คนนั่งหัวโต๊ะคือเจ๊มิ้นโน่นอยู่ฝั่งโน้น โอเค มื้อนี้เจ๊เลี้ยงเองก็ได้ ถ้างั้น เอาบัตรไปรูด
นี่มันบัตรประชาชนนี่ครับพี่น้องครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมื้อนี้เจเลี้ยง
Happy New Year หัวโต๊ะคนออกตังคนออกตังคนออกตังนั่งอยู่